ค่ะพี่น้องคะตามแอดมาค่ะไปกราบ
ไปไปไปพาไปหาปู่
กราบนมัสการปู่ฤาษีเจ้าของพื้นที่สำนักสงฆ์ตรงนี้เนาะค่ะ
เจ้าของเพิ่นเออ
ตามแอดตามยายชีไปค่ะพี่น้องคะ
ย่ำสี่โมงแหมจะเห็นเต็มหมดไป
ค่ะ
มันไปเขาป่ามาได้นี่ฮะ
เข้ามาข้างในเลย
มารอบหน้าสิได้ซื้อเก้าอี้มาถวายจักสิหาโตอยู่หรอกค่ะเก้าอี้นั่ง
จ้ะ จ้ะโอ้ยหัวโล้นเด้อเจ้า
อ๋อเก้าอี้หัวหล่นเนาะค่ะ
เออมันค่อยๆนั่น
ทางช่องก็เดินทางมาหอดสำนักสงฆ์
ที่ว่าเพิ่นอยากกัน
สำนักสงฆ์ของปู่ฤาษีเนาะค่ะเนาะปู่ตอนตอนตอนเป็นฤาษีหลวงปู่
ตอนเป็นฤาษีเป็นจั่งซี้
ค่ะ
ปฏิว่าบ่เห็นเนาะเออ
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หลวงปู่หลวงปู่
บัดนี้แม่ออกแม่ออกย่าน
หลวงปู่มันเขามาในเมืองแล้วมันเขาบ่ให้เขาบ่ให้ไว้ก็เลยโกนออก
อ่า ค่ะก็ ค่ะหลวงปู่ก็เลยบ่บ่ทายหนาเนาะค่ะหลวงปู่ค่ะ
บ่บ่เอานะ
ค่ะ
ไทยไทยนี่นะไทยหนานี่จะได้หนานี่ก็ได้
อ๋อได้นานี่ก็ได้
ทายเพิ่น
เออเอาหนาฤาษีนี่
เนาะค่ะเนาะ
อดีตเพิ่นน่ะ
นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่ฤาษีเนาะตอนเป็นหนุ่มค่ะ พี่น้องค่ะ
เจ้าย่าน มาถามยาย
ค่ะ
อ๋อ
สม
บัดบัดนี้เพิ่นเข้ามาเมืองเพิ่นเอาออกไปแล้ว
โอ้ย
ค่ะ
อืมละรอแล้ว
เอา ค่ะ เอาจังไดกะทางช่องกะอนุญาตถวายปัจจัยบางส่วนให้ปู่ฤาษีค่ะสาธุค่ะสาธุ
วันที่สิบหกต่อไปนะพ่อเนาะ
ค่ะ
อืมพ่อได้เติมน้ำมันบิณฑบาตมาสู่
สาธุ
ทางศาลาสิ่งนี่ล่ะพอได้เพิ่นก็เอาให้ผู้ขาผู้ขาก็ไปแจก
ค่ะ
บ่แม่นหมิ่นประมาทเพิ่นเด้อเพิ่นได้บุญนี่เสาบุญใหญ่ของผู้ขา
ค่ะ
ไอ้
ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ได้ได้อริยทรัพย์แล้วเนี่ย เช้าเนี่ย
ค่ะ
เอออริยทรัพย์ก็คือว่าเราได้ให้กับผู้จำศีลอืมให้กับหมู่หมู่สัตว์ก็ได้บุญเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ให้หมู่บุคคลธรรมดา หมู่ที่ยากจนเป็นมนุษย์ก็ได้เยอะ
ค่ะ
ให้หมู่คนที่รักษาศีล ก็ได้ทวีเข้าทวีคูณขึ้นมาอีก ให้กับผู้ที่จำศีลภาวนาอันมีแม่ชี อันมีพระฤาษีอันมีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
พ่อได้เสียบอัน
หนักแน่นขึ้นไปอีก
อันให้ยายบ่
บุญก็เป็นเรือทรัพย์ทำมาหากินบ่บกพร่อง คุ้มครองปลอดภัยไปเบิด
นั่นแหละ
ผู้ที่ทำในมือนี้อนุโมทนานำเด้อ
ส
ดีใจสั
ขอให้
าธุค่
กการะเพิ่น
เออ
ะ สาธุสาธุ
ขอให้เจริญ
ให้เจริญ
ค่ะ
รุ่งเรืองคิด
รุ่งเรืองให้เป็นพ่อแบบแม่แบบ
ค่ะสา
คิดอันใดหวังสิ่งใด
ด้วยนั่งเด้อเออ ผู้ใดอยากกินอยากทาน
บ่มีบกพร่องบ่มีทุกข์มียากเจริญรุ่งเรือง หากินง่ายเออบ่ต้องออกเหงื่อออกแห้ง
ค่ะสาธุค่ะ
ให้ได้ร่ำได้รวยสมมุ่งมา่ปรารถนา
สาธุค่ะ
อืม นี่ล่ะถือปองถือห้องมาแล้ว
เฮ็ดถือ
ค่ะ
อืม
เอา FC ท่านใดที่
นี่พวกพวกยายอยู่อยู่สภาพนี่ล่ะพ่อ
แล้วบัดที่นี่
บ่ได้หรูหรา
FC ท่านใดที่อยากว่าโศกตัวใดว่าท่านว่าตัวเลขตัวนี้ล่ะที่นำโชคมานี่รถคันนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
เนี่ยมันแน่นอนเลยอาตมายืนยันเลย
ค่ะ
พระฤาษียืนยันเลยดิ
สาธุค่ะ เอา
เออ ปาฤาษียืนยันว่าอย่าทิ้งตัวนี้ว่าท่านว่า
ค่ะ
รถนี้มีบุญแต่ปากก่อนนี่นี่รถนี่
ค่ะสาธุค่ะ
อย่าทิ้งตัวนี้เด้อเด้อ
สายบุญค่ะ
เขารถเพิ่นนะลูกเด้อ
ค่ะ สาธุค่ะ
ยามสิขึ้นคือไหว้พวงมาลัย
บ่ได้ว่านํตัวนี้เลยบาดนี้
นี่ล่ะเพิ่นเป็น
ค่ะ
บาดนี้มันสิออกแล้วบาดนี้ไอ้
สะพานบุญให้เฮา
ค่ะ
อาทิตย์ที่ผ่านมามันออกบาดนี้มันสิออกแล้วเนี่ย
สาธุค่ะ เดี๋ยวจังไดทางช่องจะไปทายทะเบียนให้อีกเทื่อนึงพี่น้อง
ท่านสมมุติอันว่าอัน
FC ค่ะ
เออ
อันเข้าเจ้าคือเพิ่นนักเล่นเนาะเข้าเจ้า
แน่นอนเลย
ค่ะ
วิ่งแหมพอเขา
เออ
ค่ะ
ได้หมดเลยทั้งสี่ตัวห้า
เออ
ค่ะ
ตัว
ก็ละ
ถ้าเอาโลด
โศกหมานมาแล้วแหละบาดนี้โศกหมานมาแล้วแล้วบาด
ค่ะ
ว่าสิพาไปเบิ่งอันสารกับปู
นี้
ค่ะเอาจังไดกะ
อืม
บ่มีหยังดอก
กราบลาหลวงปู่ฤาษีค่ะ
อ่า อ่า โชคดี โชคดี
ค่ะยายซี่สิพาไปเบิ่งศาลตะปูค่ะ
นะ
เออมึงหันตะปูเด้อ
สาธุค่ะ
ตะปู
น้องค่ะจังไดก็ตามแอดมาค่ะ ตามยายชีไปไหว้ตาปูเนาะค่ะเนาะ
โอ้ออกพี่อันนี้มันมี
โอ้ยสะอ่อนแต่เจ้านี่ล่ะเขียวแล้วก็มีแล้วพี่น้อง ประมาณสองร้อยโล
สองได้นะ ตัวตันแน่นะ
ค่ะเขียวตันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ
มาพี่มาพี่เด้อมา
ค่ะ ไป
โอ้ยเด้อมันมันว่าแล้วเพิ่นรับแล้วนี่เพิ่นรับแบบแล้วนี่ถ่ายเอาเลยถ่ายเอาเลย
ปูมารับ ค่ะ ปูปูมารับแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ
อ่ารับเอาแล้วปูปูตาไว้คนหัว้ลุก
โอ ย ค่ะ ปูมารับเอาแล้วเด้อมื้อนี้ค่ะโอ้กดลบอันนี้ค่ะ
เห็นบ่เออเดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นไปก่อนเออ
พี่น้องค่ะ
เพิ่นสินำเข้าไปบ่ศักดิ์สิทธิ์เด้
ปูมาตอนรับแล้วค่ะ ค่ะ
บ่เบียดเบียนกันบ่เฮ็ดกัน
นี่ค่ะพี่น้องคะ ค่ะเอาปูรับลูก
อันนี้เป็นงูเห่าเด้นี่
งูเห่าบอกคุณยายยาย
จ้าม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 ันอยู่พี่
โอ้พี่น้องคะอันยายชีว่าเป็นงูเห่าปูปูเพนรับรู้แล้วเนาะซึ่งทางช่องค่ะ
มามาบ่บ่ต้องย้านเพิ่นบ่เฮ็ดหยังเฮา
ค่ะนะ
มันหันยังโตใหญ่ซ้ำกล้วยเพิ่น
โอ้ค่ะ
เออเพิ่นรู้แล้วเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้เว้าซื่อๆเอาของมาทานพวกสัตว์พวกนี้เบิ่งเด้ออย่าเหยียบเด้อมาเมื่อเข้าไปในงูเข้าไปในหาเจ้าโอ้ศักดิ์สิทธิ์เว้ย
ค่ะ
ของเขาก็กลับมาสองเดือนสามเดือน
อันนี้เป็นสารตะปูเนาะค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อันนี้ละปู่แหลมม่วง
ปูแหลมม่วง
ปู่ตายาย
สาธุ
อันเฮ็ดไว้นี่ มันล่มหลายเลยเผาบ่ได้
ค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางฤาษีว่าทะเบียนรถแอดมินว่าสันจังใดกาพิจารณาข่าวๆไว้ก่อนเนาะค่ะ
อันนี้
ค่ะ เดี๋ยวจังใดการอฟังยายชีอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
อืมข้อยก็แนมหมู่เจ้ากวักมือเอาหมู่เจ้าบ่มีผู้ใดเห็น
แต่ว่าบ่มีคนเห็น
บ่เชื่อไปถามแม่เพิ่นเลย
ค่ะ
อันยายสิเว้าให้ฟัง แต่ก่อนมันมีคนขี้เหล้ามาอยู่นำเพิ่นข้อยเครียดยามเพิ่นไปบิณฑบาตมันมาแกล้งยาย
ค่ะ
ข้อยแล่นขวมธงไปหาเพิ่นเพิ่นเล่าให้ฟังหมดเลย
อืม
มันก็ได้หนีแล้วล่ะเพิ่นให้หนีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออว่ะขวมธงละหมูหมูตัวนี้ก็แล่นนำยายไปเด้เป็นตาลิโตนยายให้ว่าซั่น
ค่ะ
กวมธงไปนำไปหาไทบ้านเจ้าของบ้าน
ค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ปูบอกว่า ลูกหลานปูเบิดเนี่ย ที่เป็นใกล้ก็ตามจัง
ค่ะ ค่ะ
ของเพิ่นหมดอะทรัพย์เพิ่นนะนี่
ค่ะ
ปลาในน้ำนั่นน่ะ
เนี่ยนอนอยู่นี่เนี่ย
ค่ะ
นอนอยู่เนี่ยมันนี่เพียบักเพีย
ค่ะ ค่ะ
นี่นะปูอยู่นี่ละ
ค่ะ
ตัว
เพิ่นรักเฮาเลยพอหมู่เพิ่น
ขาวเลยขาว แบบ
ค่ะ
ถ้าถ้านาคสีขาวคือนาคจำศีลถ้านาคตัวโตสีทองคือนาคกษัตริย์เป็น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 เจ้าของนาคถ้านาคเป็นสีเขียวสีเขียวคือบริวาร
มันเตือนเลยเนาะ ขนลุกเลยเนาะ ผู้ขาเสื้อแล้วบ่หนี้ไปไสดอกเพิ่นหา
สีดำก็คืออ๋อผู้ที่คุ้มครองเป็นหัวเป็นหยังผู้ว่าเป็นยักษ์เป็นม่านหมายถึงว่าเป็นผู้ที่คุ้มครองไอ้พญานาคที่จำศีลนั่นนะอันนี้ปูนี่
ค่ะ
เป็นนาคสีขาว เป็นนาคสีขาวมานี่ทางหลังนี่เป็นสายลุงมันจะว่าหลายสีนะ
ค่ะ
หมุนอยู่นี่นะอาตมานี่แข็งซื่อแล้วบ่ได้ว่าพระนี่บ่เคยเห็นนะขาพระฤาษีนี่แข็งซื่อแล้ว
ค่ะ
โอ้ยจะมาพันขาอันปูจะมาพันขาอันพระฤาษีเด้อว่าซั่นยืนแข็งอยู่นี่ว่าซั่นออกออกแน่ว่าซั่นมา อันนี้ขาก้าวบ่ออกก้าวบ่ออกแล้วเนี่ยก้าวบ่ออกแล้วนี่อยู่อยู่ใต้ห่มไส้ใต้ห่มไส้นี่ว่าก้าวบ่ออกแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้โห
ว่า คนเฮามันขี้เหล้าเด้ตอนนี้คนเลี้ยง
มือที่เพิ่นบอกว่ามึงบ่เชื่อบ่ว่าซั่นว่าเชื่อแล้วบาดนี้ว่าซั่นน่ะในใจนี่เชื่อแล้วว่าซั่นน่ะคนบัดนี้ว่าพอพอดีเพิ่นออกมาก่อภัยนี่ก็เลยก็เลยได้หันใจออกก็เลยได้ย่างออกไปซั่นเสือเสือคักเนี่ยมีเสียงก็มา
ค่ะ
ทางเทือฝันทางเทือเคลื่อมไปเคลื่อมรักเคลื่อมตึงก็ฝันว่าเพิ่นมากะแอมกะเอิงใส่ว่ากูอยู่นี่ล่ะกูบ่ได้ไปไสว่าซั่นว่ามึงเฮ็ดดีๆมึงอยากได้หยังมึงบอกกูว่าถ้ามาบอกหมายถึงว่านึกขึ้นเองว่าเขาอยากได้อันนี้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
บัดนี้ว่าบอกในสิ่งที่จำเป็นศาลาหลังนี่กับเพิ่นเพิ่นนั่นล่ะแต่มาบ่มีฤทธิ์บ่มีเดชหยังเลย
ให้ท่านเลย
เพิ่นไปบอกโยมมาว่าฤาษีจำศีลไม่เฮ็ดให้เพิ่นซาว่าซั่นโยมเขามาเอง เขาฮ้อนเองบัดนี้ว่าเขาอยากเฮ็ดเองว่าซั่นว่า
ค่ะ อ๋อ
อืมเพิ่นเฮ็ดให้ทั้งนั้นล่ะพ่อ
อาตมาบ่ได้ไปบอกเขาว่าโยมอันอันบ่มีหม่องอยู่เด้อบ่ได้ไปบอกเลย บอกบอกให้ปู่ว่า ปู่สิให้อยู่นำบ่นี่คันให้อยู่นำน่ะหาคนมาเฮ็ดให้เด้อบ่มีหลังคานี่ลมฝนมาเลยว่าซั่นว่า
มันคือแม่น มันจะมีธูปอันธูปสั่นๆหาเบิ่งดูพอตาดี
เขามาเฮ็ดให้
ค่ะ
อืม ปู่ปู่
เด้อ
พ่อแต่นึกซั่นล่ะนึกดูนี่ล่ะเขา
โอ้ยเอาเบิ่งซะก่อน
ค่ะ
มาเลย
อื้อ
นี่ปู่นี่เพิ่นบอกว่า
บ่เห็นตาผู้เฒ่าเนาะ
มึงอยากได้หยังมึงบอกกูว่าซั่นอันนี้เพิ่นสิเล็งไว้น่ะจดชื่อไว้แล้วนี่
ขอไว้เลย ขอไว้สองงวดเอาไปเสี่ยงเด้อพ่อเด้อ
ค่ะ
นี่มันอยากได้หยังกูสิเอากูให้มัน
โอ้ยเจ้าบุญหลายได้มาเฮ็ดพ่อ
สาธุค่ะ
อีดีเนี่ยเนี่ย
ผู้ขา
ค่ะ
แน่นอนนี่ปู่นี่แน่นอน
บ่แม่น
ค่ะ
เด้อ
นั่น
แน่นอนเด้อ
เสแสร้งหลอกลวงเด้
บ่ธรรมดา
เอาเดี๋ยว
เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
เออ
จังไดขออนุญาตถ่ายต้นไส้ปูเนี่ยค่ะ
อืมต้นไส้ปูน่ะไส้ปูเข้าไปทายเลย
ค่ะพี่น้องค่ะ
เข้าไปทายเลย
เดี๋ยวพวงมาลัยมาให้เพิ่นอยู่นี่
ไส้ปูน่ะเพิ่นอยู่
นี่เด้อพี่น้อง FC ค่ะ โอ้แอดมินกับขนลุกอยู่บ่เจ้า
ปูไส้ดิเนี่ย
โอ้สาธุค่ะ
ปูไส้ดินี่นายทหารใหญ่ดิ
ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งที่ปูเราเรื่องให้ฟังเมื่อกี้นี่ไส้หน่อยพี่น้องค่ะ
บอกว่าซื้อฮอดเสียง
นี่ค่ะ
แต่ก่อนน้อยๆ
ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
วันนี้ไง อันศาสตร์มาปลูกคุณคุณแม่มีโอกาสเอามาอีกเด้อศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมาเถอะมีพี่น้องมามานั่งที่มานั่งชั่วโมงหนึ่งเข้าก็ได้แล้ว
โชคเปิดลาภ ให้ลูก
นั่งภาวนานี่
ได้รับได้เอง
ให้โชคให้มานให้รุ่งเรื่องเจริญ
ให้ FC
ผู้แม่นผ้ามาก็ได้
ให้เพิ่นมีโชคให้ลาภชีวิตของ
อืมลิโตนชาติยายซี่กำพร้ากำพร้อยบ่มีพี่มีน้องมาอาศัยพระเพิ่นอาศัยปู่ตาก็สิไปเข้าโรงบาลว่ามันสิตายแล้วหมอว่าตัดขั้วปอดออก อันโรคมันนั่นก็ไปหมดแล้วเด้อปู่เอ้ยสิได้อยู่แข็งแรงสิได้เฮ็ดเวียกให้แปลนเอิดเติดคนไปคนมาบ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะเฮาก็นะเฮาแถวเฮามีบุญได้สร้าง
จุดใหม่ ค่ะ ค่ะ
มือก็แข็งกระด้างหมดแล้วล่ะเอ้ยบ่อยากให้ลูกเต้าเขารู้เพราะว่าเขาก็ห้าม มันมีเรื่อง
ค่ะ
บอกหลวงพ่อว่าอย่าไปเว้าหลายเด้อ
ค่ะ
แต่เฮานี่ล่ะ สายเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
มันเป็นภัยเดะพ่อของหมู่นี้
ค่ะ แม่นค่ะ